คำตัดสินออกมาชัดเจนปุ๊บเนี่ยนะครับราคาหุ้นเนี่ยบวกทันทีก่อนคำตัดสินจะชัดเจนเนี่ยก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรพอคำตัดสินเริ่มชัดเจนเท่านั้นแหละราคาหุ้นก็มีแรงซื้อเกิดขึ้นจากการเล่นเก็งข่าวเพราะฉะนั้นคนที่เล่นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องเร็วต่อสถานการณ์นะครับพอคำวินิจฉัยเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นก็ต้องรีบไล่เก็บใครมาเก็บปลายแท่งในวันนี้เนี่ยถือว่าช้าไปแล้วนะเพราะหุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยถามว่ามันจะวิ่งไปถึงไหนมันจะวิ่งไปถึงไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับสถานการณ์แค่นี้มันไม่สามารถที่จะทำให้หุ้นเนี่ยกลับตัวจากแนวโน้มปัจจุบันเป็นขาขึ้นได้แล้วปัจจุบันเป็นแนวโน้มอะไรอะคุณก๊อฟปัจจุบันหุ้น STEC หรือว่าชิโนไทยเนี่ยนะครับมีแนวโน้มเป็นขาลงราคาหุ้นวิ่งลงตั้งแต่ปี 2019 นะครับที่แถวแถวราคาสูงสุดเนี่ย 27-28 บาทปัจจุบันเนี้ยติดลบไปเกือบ 70% จากราคาสูงสุดแรงซื้อที่เกิดขึ้นในวันนี้จากการเล่นเก็งข่าวเนี่ยนะครับมันจะทำให้แนวโน้มขาลงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้จากสถานการณ์จากข่าวแบบนี้ไหมผมตอบได้เลยว่าไม่ได้สุดท้ายแล้วหุ้นยังไม่กลับตัวทีนี้เราเอา keyword ภาพใหญ่เนี่ยไปจับสุดท้ายเลยนะต่อให้คุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีหุ้นตัวนี้ก็คงยังจะไม่ กลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นเพราะอะไรนะครับ คือสุดท้ายแล้วมันต้องกลับมาเรื่องปริมาณหุ้นจริงๆครับมันหนีเรื่องนี้ไม่พ้นครับคุณอนุทินเป็นนายกเจ้าของบริษัทเป็นนายกแล้วไงครับใครจะไล่หุ้นล่ะใครจะใช้กระแสนี้ไล่หุ้นก็เอาคุณไล่ไปอ่ะเหมือนกับคุณเดินลงทุ่งสังหารนะครับเพราะทางข้างหน้าเนี่ยมีแต่กับระเบิดกับระเบิดหมายความว่ามีแต่คนติดดอยอยู่แถวๆเนี้ยคุณไล่ขึ้นไปดิคุณจะทำเพื่ออะไรไล่ราคาขึ้นไปเพื่อให้คนที่ติดดอยเนี่ยเขาขายหุ้นแล้วคุณได้อะไรเพราะฉะนั้นถ้าหุ้นตัวนี้จะกลับตัวคงไม่ใช่ story นี้ไม่ใช่สถานการณ์แบบนี้แน่นอนมันจะต้องมีการเก็บสะสมหุ้นก่อนหลายคนอาจจะสงสัยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่อาจจะสงสัยทำไมคุณก๊อฟพูดแต่เรื่องแบบนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วมันหนีไม่พ้นนะครับให้นึกถึงภาพแบบนี้คุณเป็นพ่อค้าคนกลางคุณต้องการจะขนผักจากเชียงใหม่ไปขายที่ตลาดไทยกรุงเทพคุณไม่ไปรับผักที่เชียงใหม่เพื่อที่จะไปขายกรุงเทพผมถามว่าคุณจะมีผักไปขายที่ตลาดไทยที่กรุงเทพไหมไม่มีเพราะฉะนั้นคุณเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับคุณต้องไปรับผักอาจจะเป็นตลาดค้าส่งจากต้นทางเพื่อที่จะไปส่งตลาดค้าส่งที่ปลายทางคุณต้องไปรับสินค้าก่อนคุณถึงจะมีสินค้าขายหุ้นก็ไม่ต่างกันนะหุ้นใน1ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าตัวไหนก็ตามการที่ราคามันจะขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องมีเจ้ามือหุ้น1ตัวจะวิ่งเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องมีคนทำราคาคนทำราคาก็ไม่ต่างจากพ่อค้าคนกลางที่ผมเล่าเมื่อกี้ครับหมายความว่าการที่เขาจะซื้อหุ้นราคาหนึ่งขึ้นไปขายอีกราคาหนึ่งนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีหุ้นและการที่เขาจะมีหุ้นได้เขาต้องทำยังไงครับเขาก็ต้องซื้อการที่จะซื้อ10บาทไปขาย20บาทเนี่ยเขาก็จะต้องไล่เก็บหุ้นที่แถวแถว9บาท10บาทให้ได้มากที่สุดซึ่งลักษณะการเก็บหุ้นเนี่ยคงไม่มีใครมาบอกเราว่าพี่กำลังเก็บหุ้นอยู่นะน้องถ้าน้องอยากขึ้นไปกับพี่เนี่ยนะครับน้องซื้อไว้ก่อนเลยคงไม่มีใครมานั่งพูดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูได้ผ่านทางเทคนิคกราฟเนี่ยมันจะวิ่งออกข้างมีกรอบแนวรับมีกรอบแนวต้านชัดเจนนั่นแหละครับเขาเก็บหุ้นมันก็หลักการเดียวกันพ่อค้าคนกลางกับเจ้ามือหุ้นเนี่ยนะครับอยู่ใน layer เดียวกันนะครับคือพ่อค้าคนกลางก็ ขึ้นไปรับผักที่ต้นทางเพื่อที่จะไปส่งตลาดปลายทาง เจ้ามือหุ้นก็ไม่ต่างกันนะครับ เขาต้องเก็บสะสมหุ้นที่ราคา 9 บาท 10 บาท เพื่อที่จะขึ้นไปขาย 20 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องแค่นี้มันกลับตัวไม่ได้หรอก